ถึงจะเหมือนไกลไกลเหมือนใต้ล่าแต่ก็ฟ้าเดียวกัน ไกลเพียงกายไกลใจเราใกล้กันดังเธอกับฉันเคียงไกล กำลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิดสิบเก้าไปด้วยกัน อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ร้าน Sabb Indy
คงจะไม่นานคงได้เจอกัน
ภายในห้าง ซีดีซีกรุงเทพ ที่นี่คือที่ปฏิบัติธรรมที่ใหม่ของลุงแดง
เธอกับฉันเฝ้าคอย
ที่ใดที่ทำให้ลุงแดงละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบาน
คอยวันคืนมา มาอยู่ใกล้กัน
ที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมของลุงแดงยุคใหม่
คงไม่นานเกินรอ
วันนี้ลุงแดงภาคภูมิใจที่พี่วีของลุงแดงได้พาให้ลุงแดงมารู้จักกับน้องบูม
ถึงจะเหมือนไกล
เจ้าของแห่งนี้
ไกลเหมือนใต้ล่าแต่ก็ฟ้าเดียวกัน
ลุงแดงเรียกได้ว่านี่คือเจ้าสำนักแห่งใหม่เราไปฟังความรู้สึกกันว่าเพราะอะไรถึงทำให้คนที่มาที่นี่มีความสุขกันนะครับ
ไกลเพียงกายไกล ใจเราใกล้กันดังเธอกับฉันเคียงไก
สวัสดีครับผมน้องบูมนะครับ เป็นเจ้าของร้านแซ่บอินดี้แห่งนี้นะครับผม
ล กำลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิด
คือร้านแซ่บอินดี้เรามีทั้งหมดสามสาขานะครับมีทั้งหมด สาขาเลียบด่วนสาขาแซ่บอินดี้ ซี ดี ซี แล้วก็สาขาบางนา ตอนนี้ก็ยินดีที่ลุงแดงแล้วก็พี่วีมาอุดหนุนที่ร้านแซ่บอินดี้แห่งนี้นะครับ แล้วเราเป็นกันเองมากครับผมถ้ามาเราก็จะมีบรรยากาศแบบรอบๆสบายตา
สิบเก้าไปด้วยกัน อยู่กับบ้านนะ
สบายหูสบายตา แล้วก็มี
อยู่กับบ้านนะ
ลูกค้าที่ ใช้บริการเป็นกันเองมากครับผม
รักฉันนั้นเพื่อเธอ
ถ้ามาแล้วอาหารอร่อย ดีมากครับ ถ้ามาแล้วสนใจติดต่อได้เลยครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ครับและนี่ก็คือสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ของลุงแดง
คงจะไม่นาน
ที่อยากให้ทุกท่านได้มา
คงได้เจอกัน
เยี่ยมเยือนอาหารดีดนตรีเยี่ยมบรรยากาศยอด
เธอกับฉันเฝ้าคอย
ขนาดต้มยำไข่มดแดงผักหวานยังมีที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนพี่น้อง
คอยวันคืนมา มาอยู่ใกล้กัน คงไม่นานเกินรอ
ที่มาเที่ยวกรุงเทพมาที่ร้านแซ่บ
กำลังใจ
อินดี้ ทุกสาขา
เรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิด
จะทำให้ทุกท่าน จิตใจเบิกบาน ความสุข จะทำให้เกิดภูมิต้านทานที่ดี สู้ภัยโควิดได้เพราะฉะนั้น มาเพิ่มความสุขให้กับชีวิต
สิบเก้าไปด้วยกัน
สู้ภัยโควิดกันนะครับพี่น้องชาวไทยที่แซ่บอินดี้ทุกสาขาครับ
อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะรักฉันนั้นเพื่อเธอ อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ ไกลเพียงกายไกลใจเราใกล้กันอยู่กับบ้านเพื่อชาตินะครับ